สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ หลิงเปิดกุหนังสือเล่มเก่านะคะ หลายคนถามว่าเอาตำรับยาเอาตัวยาเนี่ยมาจากไหนนะคะ บอกเลยว่าหลิงเรียนแพทย์แผนไทยมาเนาะ และหลิงก็มาค้นดูตำราเพื่อจะเอามารื้อฟื้นนะคะ ว่าความรู้เนี่ยที่หลิงอ่านมาอาจจะหลงลืมนะคะ เราก็จะเอากลับมาอ่านอีกทีเนาะ เนี่ยค่ะตำราที่หลิงเรียนมีทั้งเป็นเภสัชกรรม เวชกรรมนะคะ นี่หลิงค้นมาเนาะ มีเยอะมากๆเลยนะคะ มีทั้งแบบเป็นหนังสือตำราแพทย์สมัยโบราณนะคะ แต่อันนั้นต้องเอามาแปลอีกที แต่นี่คือแปลแล้วเนาะ แต่ละหนังสือก็จะมีแต่ละอาจารย์นะคะ อันนี้ก็เอามาเปิดให้ดูคร่าวๆนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ นี่อย่างมันก็จะมีสรรพคุณแต่ละอย่างนะคะ แล้วก็จะมีตัวยาต่างๆมากมายนะคะ ที่หลิงต้องเรียนเนาะ ซึ่งจำไม่หวาดไม่ไหวเลยค่ะ อย่างเงี้ย เนี่ยค่ะ อย่างตัวยาใช้ตัวยาอะไรเก็บในช่วงไหนนะคะ ลดยังไงแก้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะหลิงก็จะเรียนแบบนี้นะคะ ซึ่งเรียนทั้งตัวจริงตัวอย่างที่เป็นสรรพคุณจริงๆ แล้วก็เรียนที่เป็นตัวหนังสือนะคะ แล้วก็ใช้ส่วนไหนใช้เท่าไหร่เงี้ยค่ะ ซึ่งมีเยอะมากๆเลย อันนี้เฉพาะแค่เภสัชก็เยอะมากๆนะคะ ยังมีเวชกรรมนะคะ เวชกรรมเกี่ยวกับโรคต่างๆนะคะ ซึ่งมีแบบหลายร้อยโรคมากๆเลยนะคะ นี่เนี่ยค่ะ อย่างที่ให้เห็นดูนะคะ มีหลายมากๆเลย หลิงต้องกลับมาอ่านอีกทีนึงนะคะ นะคะ อยากจะให้ดูว่ามันการแพทย์แผนไทยก็ไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะคะ ก็ยากเหมือนกัน แต่ที่หลิงเอาลงเป็นคลิปสั้นๆนะคะ อยากให้ทุกคนแบบได้ใช้จริงนะคะ เอาตัวยาที่ใช้จริงมาลองทำดูเนี่ยค่ะ ว่าถ้าใครเป็นแบบว่าเล็กๆน้อยๆนะคะ ไม่ต้องไปแบบโรงพยาบาลนะคะ เอาแบบสามารถใช้ได้อะไรเงี้ยค่ะเนี่ยค่ะ มีหลายอย่างมากๆเลยนะคะ แล้วหลิงก็มาเจอตัวนี้นะคะ ซึ่งถ้าคนที่เรียนแพทย์แผนไทยจะรู้นะก็คือธาตุเจ้าเรือนนะคะ ตัวธาตุเจ้าเรือนเนี่ยเขาจะเอาไว้วิเคราะห์วันเดือนปีเกิดนะคะ ว่าเรามีพื้นฐานการเป็นโรคแบบไหนนะคะ โดยใช้วันเกิดนะคะ วันเดือนปีเกิดของเรานะคะ อย่างที่เห็นกลมๆข้างในนี่นะคะ ก็จะบอกว่าเราเป็นธาตุอะไรธาตุไฟนะคะธาตุลมธาตุดินนะคะ แล้วเราต้องกินอะไร กินอะไรเพื่อไม่ให้เป็นโรคนะคะ หรือว่ามีส่วนมีพื้นฐานเป็นโรคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราจะดูจากตรงนี้ถ้า